สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย Good evening ครับ ตอนนี้กำลังขับรถกลับบ้านนะ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรคำไม่ออกแล้วตอนนี้ พี่น้องประชาชนครับผมว่ามันถึงเวลาจริงๆแล้วนะ ที่เราต้องหาวิธี ที่ไม่รุนแรงนะและไม่หยาบคายนะ ที่บอกรัฐบาลเนี้ย นะครับบอกท่านนายก บอกรัฐมนตรี ที่ ชัดเจนมากว่า ไม่ค่อยมีสมองเลย หรือบอกคณะรัฐมนตรีที่ ไม่เป็นห่วงเป็นใยประชาชนเลย คือ ข่าวที่ออกมาวันนี้นะ มันชัดเจนเลยชัดเจนยังไงแล้วว่า รัฐบาลเนี่ยเขาไม่สนใจ คนไทยเลย เขาแถลงข่าวกันนะว่าเขารักคนไทย เขาอยากให้ประเทศไทยเดินหน้า เขาอยากนำความสุขกลับมาให้พวกเรา แต่มองซ้ายมองขวาบอมบนบองล่างเนี่ย นโยบายแต่ละอันที่ออกมาเนี่ย ผมไม่อยากใช้คำว่าทุเรศแล้วนะ แต่มันไม่แก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนเลย ผมอดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆครับว่า มันจะอยู่กันอย่างนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนเนี่ย แล้วผมก็ไม่อยากเห็นเลือดนองบนถนนนะ ผมไม่อยากเห็น การรุนแรงเกิดขึ้น แต่เขาไม่ฟังอ่ะแล้วเขาไม่แก้ไขปัญหาของประชาชนเลยแล้วเขาทำอะไรเขาก็ทำได้ โดยที่เวลาเขาประชุมคณะรัฐมนตรีกันเนี่ย ผมได้ความรู้สึกว่าเขาไปนั่งหัวเราะเยาะพวกเราอ่ะ ไม่รู้ว่าการประชุมพวกนี้เขานั่งยิ้มกันหรือเปล่าว่า แหมประชาชนไทยนี่ดีจังนะเชื่องจัง โง่จัง ยอมทุกอย่างได้จัง ผมรู้สึกเหมือนกับผมถูก ตีนของนายกเนี่ยกับตีนของรัฐมนตรีเนี่ยมา ขย่ำอ่ะขยี้ หัวใจของคนไทยทุกคนเลย เพราะว่าคนที่สนับสนุนรัฐบาลนี้ก็ต้องเริ่มรู้สึกเหมือนกันแล้วนะ ผมจะไม่บอกว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้ออะไรแล้ว ตอนนี้มันจะไม่มีเสื้อจะใส่กันแล้วแต่พวกเขาเนี่ยสบาย ลูกหลานเขาสบาย นะมีข่าวออกมาว่ามีทายาทท่านนายกคนหนึ่ง นะเปิดบริษัทเช่ารถ ก็ได้แต่ นะลูกค้าคือรัฐบาล นะกำไรเป็นร้อยล้าน แต่คนไทยเราไม่ทำอะไรเลย นะ สมัยคุณทักษิณนิดหน่อย เยอะหน่อยมากหน่อยซ้ายหน่อยขวาหน่อย ก็มีออกมาโจมตี เห็นด้วยควรจะโจมตี นะรัฐบาลอภิสิทธิ์ผิดหน่อยนิดหน่อยชัดหน่อยก็ออกมาโจมตีแต่รัฐบาลเนี่ย มันเหมือนกับเรา หมดพลังแล้วอ่ะที่จะพูดอะไรกับเขาแล้วอ่ะเพราะอะไรครับหนึ่ง คณะรัฐมนตรีวันนี้ตัดสินใจ โดยที่รู้นะว่าประชาชนตอนนี้ความรู้สึกคือ ไม่รู้ว่ามื้อหน้าจะมาจากไหนแล้วอ่ะ แต่ตัดสินใจอนุมัติให้ซื้อเครื่องบิน4ลำ เครื่องบินใหม่4ลำ F-35 4ลำเนี่ยมันจะช่วยอะไรประเทศชาติได้ มันจะช่วยป้องกันอะไรอ่ะ4ลำ ถ้าจะซื้อนะซื้อมัน10ลำไปเลยดีกว่ายังไงจะทำร้ายน้ำจิตน้ำใจประชาชนแล้วนะอย่าซื้อเพียง4ลำเลย ซื้อมาเพื่ออะไร ทหารคนไหนเนี่ยที่ คิด ไม่เป็นห่วงประชาชนเลยและคิดว่าการที่มีของเล่นใหม่เครื่องบิน F-35 เนี่ย มันมีความจำเป็นกับ นมที่เด็กไม่ได้กิน โรงเรียนที่เด็กไม่ได้ไป พ่อแม่ที่ต้องเป็นห่วงว่ามื้อหน้าที่จะเอามาให้ลูกเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยรัฐมนตรีพวกนี้เขาคิดบ้างว่ามีใครมาในการรัฐมนตรีประชุมวันนี้ ก่อนที่เขาจะอนุมัติเงินเป็น หมื่นล้านเนี่ย เพื่อจะซื้อเครื่องบิน4ลำ แล้วก็มาอ้างว่า เพื่อจะป้องกันผลประโยชน์ของประเทศชาติรบกับใครครับ ทำไมคุณไม่รบกับ ค่าหมูแพง ค่าผักแพง ค่าไข่แพง ค่าคนตกงาน ค่าครองชีพต่ำ ไม่มองว่าสิ่งพวกนี้ ถ้าแก้ได้เนี่ยมันจะสร้างความมั่นคงให้ประเทศชาติเนี่ย มากกว่าเครื่องบิน4ลำเลย และยังมีจิตใจมาบอกอีกบอกว่า พวกเราไม่รู้เรื่อง มันจำเป็นต้องมี เพื่อจะป้องกันความมั่นคงของประเทศชาติผมไม่เชื่อนะครับว่าภายในอีก10 ปีเนี่ยเวียดนามจะมาบุกเราอะ ลาวจะมาบุกเรา เขมรจะมาบุกเราสิงคโปร์จะมาบุกเรา คนที่ทำร้ายประชาชนตอนนี้มีอยู่กลุ่มเดียวเลย คือผู้บริหารของรัฐบาลนี้ หรือนโยบายของ กระทรวงท่องเที่ยว คิดดูสิออกมาได้ยังไง แถลงข่าวอย่างดี จะมีนโยบายใหม่เพื่อดึงนักท่องเที่ยวเข้ามา แต่นะ นักท่องเที่ยวทุกคนที่มา เราจะคิดภาษีเขา300 บาท เพื่ออะไร อ๋อไอ้ทอมเอ้ยมึงหยุดบ่นเถอะ มึงไม่เข้าใจเหรอ คิดนักท่องเที่ยว300 บาทเนี่ย ก็เพื่อเป็นผลประโยชน์กับประชาชนไทย นะเราจะได้เอาเงินเนี้ยมาพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยว เราจะได้เอาเงินเนี้ยมาเป็นประกันให้เขาหนึ่งเลยนะครับฟังดีๆนะครับ กระทรวงท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาเนี่ย 99% เนี่ยเขามีประกันอยู่แล้ว เขาซื้อประกันอยู่แล้ว ตอนนี้ก็มีนโยบายอยู่แล้วต้องซื้อประกันเข้ามาทำไมต้องมาอีก300 บาท สองเวลาเขาเข้ามาเที่ยวเนี่ย เขานำเงิน มาให้ประชาชนเขาเสียภาษีแวตเขาซื้อของ แต่ นโยบายที่ออกไปเนี่ยมันทำให้นักท่องเที่ยวผมเข้าใจนะ ว่า ผมอาจจะคิดมากไปเพียง300 บาทเองแหมก็บวกเข้าไปในราคา ตั๋วอยู่แล้ว แต่มันส่งนโยบายที่มัน ผิดอ่ะ เราอยากต้อนรับคุณเข้ามานะแต่เราต้องคิดภาษีคุณ เวลาคุณเข้ามาเรากำลังบอกอะไรนักท่องเที่ยวเนี่ย ตอนนี้ธุรกิจท่องเที่ยวก็เจ๊งกันหมดแล้ว ยังมีน้ำจิตน้ำใจ เราเป็น เจ้าของบ้านอ่ะ ผมไม่เคยนะเวลาผมเชิญใครมาบ้านผมเนี่ย ที่ต้องบอกว่าก่อนคุณมาบ้านผมเนี่ยผมจะคิดค่าผ่านคุณนะ50 บาท100 บาทก็คุณเข้ามาในบ้านผมไม่ได้นะ คนมาที่บ้านผมเนี่ยเล่าของขวัญมาให้ผมนะผมยังเกรงใจเลย ว่าไม่จำเป็นเพราะผมเชิญคุณมาบ้านผม แต่ตอนนี้รัฐบาลออกนโยบาย ถ้าคุณจะมาบ้านเราคือเมืองไทย เราจะคิดภาษีคุณ300 บาท เพื่ออะไร รัฐบาลมันถังแตกขนาดนี้เลย แต่ในเวลาเดียวกันที่รัฐบาลถังแตกขนาดนี้นะ จะคิดภาษีนู้นคิดภาษีนี้ คิดภาษี capital gain ให้ตลาดหลักทรัพย์ ยิ่งจะทำให้เงินฝรั่งที่เข้ามา เล่นในตลาดหลักทรัพย์เราถอนออกไป จะไปคิดค่าภาษีคริปโต ทำให้ เทคโนโลยีเรื่องการเงินก็หดไป ทั้งแต่ขนาดนี้แต่ยังมีจิตมีใจ ไปซื้อเครื่องบิน4 ลำ มัน ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยคือผมเองผมเหนื่อยจนผมไม่รู้จะเหนื่อยไงแล้วอะนะเราเหมือนกับ ผู้หญิงที่แต่งงานกับผู้ชายที่ตบตีอะ แต่เรายังอยู่กับเขาอะ ผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้นะ โดนตบตีทุกวันโดนตบตีกับทุกนโยบายแต่เราก็ยังยินดีมีผัวกลุ่มเนี้ย มาดูแลครอบครัวเรา เราแย่ขนาดนี้เหรอครับคนไทย เรายอมทุกอย่าง ไม่มีตังค์ขึ้นภาษี ไม่มีตังค์ ทำนู่นทำนี่ <coughs> กู้เงินเป็นหมื่นล้าน แต่มีใจ <coughs> ในคณะรัฐมนตรีวันนี้ ที่จะมาซื้อเครื่องบิน ตกลงมีรัฐมนตรีดีสักคนไหม ที่กล้ายกมือขึ้นมา แล้วก็บอก ท่านประยุทธ์ว่า รอก่อนไหมครับท่านเครื่องบินไม่หายไปไหนหรอก ประชาชนตอนนี้ไม่มีกินแล้วครับขอโทษทีครับผมพูดแรงหน่อยนะครับ ประชาชนมีแดกแล้วครับ การไปซื้อเครื่องบินคราวนี้ เราตบหน้าประชาชนไปครับไม่มีรัฐมนตรีสักคนเลยยกมือขึ้นมา มีแต่คงคิดว่า ถ้าทหารซื้อเครื่องบินได้ แล้วกูจะซื้ออะไรได้มั้ง เอาแต่เงินภาษีเราไปผลาญ ข้าราชการเองก็ไม่ได้ดีกว่าเลย นะ ปกปิดทุกอย่างจากประชาชน กลัวหัวหด ที่จะบอกความจริงกับท่านนายก เขารู้กันมาเป็นเดือนเป็นปี ว่าหมูเราตายเพราะ โรคจากแอฟริกาปกปิด ไม่รู้เรื่องครับ อธิการบดี14มหาวิทยาลัยส่งจดหมายไปให้ผู้ชายคนนี้ อ้างว่าอะไรรู้ไหมครับประชาชน ผมไม่รู้จดหมายอยู่ไหนครับ ผมไม่รู้จดหมายอยู่ไหนครับ เป็นไปได้ยังไง เพราะเวลาเขาส่งจดหมายขึ้นไปเนี่ยมันต้องมีเลขารับอ่ะ นี่ไม่ใช่จดหมายมาจากผมนะ มาจาก อธิการบดี14มหาวิทยาลัย ที่เขาบอกว่าโรคแอฟริกา ที่ฆ่าหมูมาแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ฟังวิธีแก้ปัญหาเรื่องโรคนี้เลยนะแล้วมันจะระบาดไปอีก แล้วหมูตอนนี้คงต้องถูกฆ่าตายเป็นล้านๆตัวเลย อะไรเกิดขึ้นครับราคาหมูก็จะเพิ่มขึ้น แต่แทนที่จะเอาเงินที่ไปซื้อเครื่องบิน4ลำเนี่ยนะ มาช่วยสมทบ ค่าหมูแพง ค่าน้ำมันแพง ค่าไข่ไก่แพง เดี๋ยวผักก็จะแพง ไม่เลย หรือไม่มีใครยกมือในคณะรัฐมนตรีเลยบอกว่าเฮ้ย ของเรามันแพงนะ เราควรหาวิธีเพิ่มรายได้ ให้กับประชาชน อาทิ แทนที่ไปซื้อเครื่องบิน4ลำมาเนี่ยเอาเงินมา ซ่อมถนนมะ สร้างถนนมะ ให้อินเทอร์เน็ตประชาชนฟรีมะเขาจะได้ความรู้ ทำนโยบายที่ผมพูดมาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว นะ เหมือนกับตอนที่อเมริกาเขาเจอวิกฤตเนี่ยสมัย 1932 เนี่ย นะเขาไม่เคยแจกเขาจ้าง เอาเงินมาจ้างประชาชนให้ทำงานดีกว่าไหม แทนที่ไปซื้อเครื่องบิน 4-5 ลำเนี่ยหรือไปผลาญกับข้าราชการที่ไม่เคยต้องเป็นห่วงเลย ว่าอาหารมื้อหน้าจะมาจากไหนแต่เป็นห่วงอย่างเดียว ว่าตำแหน่งของตัวเองจะขึ้นข้างหน้ายังไง และข้าราชการไทยตอนนี้ก็ชัดเจนแล้ว วิธีที่จะก้าวหน้าก้าวไกลก็คืออะไรอย่าเป็นอย่างไอ้ทอม อย่าพูดมากอย่าบ่นมาก อยู่เฉยๆ อย่านำข่าวร้ายมาให้เจ้านาย เดี๋ยวเราก็ได้เลื่อนตำแหน่ง รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์แปลว่าอะไรครับ ก็คือพาณิชย์ไง เศรษฐกิจ ภูมิใจมากนะท่านจุรินทร์เนี่ยผมขอเรียกท่านจุรินทร์ก็แล้วกัน ไม่เป็นไรเรียกได้ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ล้มเหลว ไปแล้วนะในการเป็นผู้นำให้ประชาธิปัตย์ที่เป็นสถาบันของประเทศชาติเนี่ย มาไม่รู้กี่สิบปีเนี่ย ต้องสูญเสียจุดยืนของตัวเองไป ต้องสูญเสีย ความเป็นพรรค สถาบันเพื่ออะไรเพราะตัวเองอยากเป็นรัฐมนตรีโดยที่ไม่มีฝีมือเรื่องเศรษฐกิจเลยผมรู้เลยครับไม่มีฝีมือเรื่องเศรษฐกิจ ของแพงครับเขาคุมไม่อยู่ แต่ที่ผมขำที่สุดเนี่ยที่เขาภูมิใจมากต้องออกมาแถลงข่าวเลยนะคุณจุรินทร์เนี่ย ผมสัญญา มาม่าจะไม่ขึ้นราคา เฮียไหม นี่คือนโยบาย เด็ดของรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ที่ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาไว้ใจ ให้ดูแลเรื่องพาณิชย์ให้เรา แทนที่จะมาตั้งใจบอกว่าเราทำยังไงนะให้การส่งออกมากขึ้น เราทำยังไงนะให้ S-curve บางไทยมีใหม่อาทิส่งสมุนไพรออก นะ ไปคุยกับกระทรวงสาธารณสุขเฮ้ยต้องช่วยกันแล้วนะไม่ใช่อย.ยังแปลว่าอดอยากอยู่ เราต้องมีสินค้าใหม่ส่งออกไปแล้วนะ แทนที่จะไปเถียงว่าการขึ้นภาษีคริปโตเนี่ยจะยิ่งทำให้พาณิชย์ทางโซเชียลเนี่ย หรือทางอินเทอร์เน็ตหรือทางโลกยุคใหม่เนี่ย ชิบหายกับประเทศชาตินะไม่เลย แต่ผู้ชายคนนี้ภูมิใจมาก คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ภูมิใจมากที่ผลงานของเขาวันนี้ก็คือ เขาสัญญาว่ามาม่าจะไม่ขึ้นราคา โดยที่ผมพูดได้แฟร์นะ ผมก็รู้จักกับกลุ่มมาม่า เขาไม่เคยมีเจตนาที่จะเพิ่มราคาเลย นะในภาวะอย่างเงี้ย เขาไม่ต้องขึ้น เพราะคนมันไม่มีกินมันก็ต้องไปกินมาม่าแต่เมื่อกับรัฐมนตรีเนี่ยเขาภูมิใจมาก ที่คนไทยตอนเนี้ย ไม่เหลืออะไรจะกินแล้วนอกจากมาม่าไวๆมีอะไรมั้งนิกมาม่าไวๆอะไรมั้งนะ
ปลากระป๋องอะไรเงี้ย
ปลากระป๋องคือ นี่ฮะแต่รัฐมนตรีคนนี้ผมเชื่อ ยังกินสเต็กอยู่ยังดื่มไวน์อยู่ ยังกินโฟกราอยู่ผมเชื่อวันนี้หลังจากประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จแล้วเนี่ย คงมีอาหารอย่างดีไปเสิร์ฟ คงมีโต๊ะจีนเปิดกัน แต่ผลงานของรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์คือ ผมภูมิใจครับ ที่ราคามาม่าจะไม่ขึ้น แต่ผมเองยังขอแดก ตาพานอยู่นะครับ ผมเองขอแดกโต๊ะจีนอยู่นะครับ คุณจุรินทร์ครับคุณทำให้พรรคประชาธิปัตย์ชิบหายไปแล้วนะ ช่วยกรุณาพิจารณาตัวเองท่านนายกครับช่วยกรุณาพิจารณาผู้ชายคนนี้นะครับ อย่าให้เขาทำให้ประชาชนชิบหายไปมากกว่านี้ ท่านนายกในประวัติศาสตร์เนี่ยเคยมีนะ พระราชินีชื่อว่ามารีแอนโทเนต ที่ตอนนั้นประชาชนหิว ในฝรั่งเศส มารีแอนโทเนตเนี่ยคือจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เลย คือออกมาบอกประชาชนว่า ก็ได้กินอะไรไม่ได้กินขนมปังไม่ได้ไม่มีขนมปังกินคุณก็อย่ากินขนมปังซะดิก็ไปกินเค้กแทน โดยที่แม่งไม่ได้มองเลยว่า แล้วกูจะเอาเงินที่ไหนไปกินเค้กล่ะ สุดท้ายอะไรเกิดขึ้นครับประชาชนไม่มีขนมปังกิน รับไม่ได้ ก็มีการปฏิวัติอย่างรุนแรง ในฝรั่งเศสเกิดขึ้น คุณจุรินทร์ครับคุณอ่านประวัติศาสตร์มั่งไหม คุณรู้ไหม คุณกลายเป็นมารีแอนโทเนตอ่ะคือคนไทยอย่ากินหมูเลย คนไทยอย่ากินไก่เลย คนไทยอย่ากินดีเลยนะเด็กไม่ต้องเติบโตด้วยอาหารที่สมบูรณ์แบบหรอกนะ ให้เด็กทุกคนไปกินมาม่าจบ ผลงานผมจบแล้วครับ ผมจะไม่พูดเรื่องพัฒนาส่งออก ผมจะไม่พูดเรื่องพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ให้คนไทยผมจะไม่พูดเรื่องพัฒนานู่นพัฒนานี้ ผมจะพูดอย่างเดียว เพื่อให้คนไทยอิ่ม ผมสัญญา ว่าจะไม่เพิ่มราคามาม่า แล้วเรารับข่าวกันยังไงครับวันนี้ ซื้อเครื่องบิน คิดภาษีนักท่องเที่ยว นะทายาทนายกนะ บริษัทกำไรเอากำไรเอา ทุกคนตอนนี้ ต้องกินมาม่าผมเป็นห่วงเด็กนะ เด็กเนี่ย เติบโตด้วยมาด้วยสุขภาพดีเนี่ยเขาต้องมีอาหารครบนะต้องมีเนื้อมีนมมีผัก แต่สำหรับรัฐบาลนี้เหรอ มาม่าไม่พอเหรอ คุณอยากกินหมูผมเชื่อคุณจุรินทร์คงคิดนะไอ้ทอมมันบ่นอะไรวะ ก็ผมบอกแล้วผมจะพยายามไม่ให้ราคามาม่าขึ้น โดยที่เอาอีกทีนะครับบริษัทมาม่าหรือ President Food เขามีเจตนาที่จะเอาเปรียบคนไทยแล้วขึ้นเลยนะงั้นโทษเขาไม่ได้เลยนะอยู่ดีก็แถลงข่าวออกมา แต่ทำไมทอมไม่อยากกินหมูนัก หรือประชาชนอยากกินหมูนัก ก็กินมาม่าหมูสับสิ ทอมมึงคิดแค่นี้ไม่ออกเหรอ แต่ประชาชนก็เฉย เพราะอะไรเพราะเขาสำเร็จแล้วครับ เขาไม่ให้เราไปประท้วง เขาใช้กฎหมายจับพวกเราทุกคน แต่ในเวลาเดียวกันเขากินโต๊ะจีนกันเขากินอาหารฝรั่งเศสผมอยาก ให้คนไทยทุกคนนะ ช่วยผมอยาก เดี๋ยวนี้ทุกคนมีมือถือนะมีกล้องนะ ถ้าเห็นรัฐมนตรีคนไหนหรือข้าราชการคนไหนนะไปกินอาหารดีนะไปกินโต๊ะจีนนะ ไปกินอาหารแพงนะถ่ายรูปครับ ส่งมาใน Facebook ผมเลย ถ้าเขา นะทำอะไรกัน แล้วเขาไม่อับอายขายหน้านะเราต้องทำให้เขาอับอายขายหน้าเพราะฉะนั้นผมอยากตั้งนโยบายให้คนไทยเลยครับ แฉ ความชั่ว ของพวกที่ไม่เป็นห่วงเรา เห็นไปไหน ถ้าเขาออกไปตีกอล์ฟถ้าเขาออกไปสนุกสนานโดยที่ประชาชนยัง เหนื่อย ถ้าเห็นเขาไปกินไวน์ ผมขอนะคนเสิร์ฟทุกคนนะแอบถ่ายครับช่วยเราหน่อย เราเองต้องดูแลแล้วครับ ให้เขาเห็นเลยว่าประชาชนเนี่ยรับเขาไม่ได้ นะงั้นผมฝาก พี่น้องชาวไทยทุกคน ถ้าเราไปประท้วงเขาไม่ได้เพราะถ้าเราไปประท้วงปุ๊บเขาจับเราเลย เราก็ประท้วงเขา ในการที่จับเขา ให้ประชาชนทุกคนเห็น เวลาเขาทำอะไร ที่มันชัดเจนว่าเขาไม่เป็นห่วงพวกเราเลยเอากล้องมาถ่ายเลยครับไม่ต้องเขาเห็นว่าถ่ายนะแล้วคุณไม่ต้อง โพสเอง ส่งมาให้ผม ทาง Messenger ผมจะโพสให้ นี่คือนโยบายใหม่ผมครับ ให้พวกนี้รู้สักที ว่าเรารับไม่ได้ งั้นผมขอนะครับคนเสิร์ฟร้านอาหารไหนผมสัญญา เขาจะไม่รู้ว่าคุณส่งรูปมาให้ผมเลยแต่ผมอยากได้เยอะๆครับวิดีโอคลิปส่งมาให้หมด ดูสิ ว่าเขาจะอับอายขายหน้ามั้งไหมท่านนายกจะได้เห็น ว่าคนที่ทำงานให้เขาเนี่ย ไม่ได้รักประชาชนเลย งั้นถ้าใครเห็นนะครับรัฐมนตรีสสนะ ไปสนุกสนานตีกอล์ฟไปเล่นทะเล นะไปลันลาลันลา กินดีอยู่ดี ด้วยเงินภาษีพวกเรา ถ่ายรูปมาครับผมจัดการให้ วันนี้พูดจริงๆนะครับผม หมดจริงๆผมเห็นข่าวเรื่องซื้อเครื่องบินแล้วผมหมดจริงๆผมเห็นข่าวเรื่องคิดภาษีท่องเที่ยวผมหมดจริงๆแต่ผมหมดที่สุดเนี่ยคือรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เนี่ย คิดว่าผลงานเด็ดของเขาเนี่ย คือไม่ราคามาม่าขึ้นได้เนี่ย แล้วเราต้องอยู่กับเขาไปอีกปี2ปี ปี2ปี ก็เขาก็ไม่หลุดอำนาจถ้าพวกเราไม่ หยุดกันสักที ที่จะรับสิ่งที่มันเลวร้าย ผมไม่มีเจตนานะครับให้เราออกไปมีเลือดนองกัน ผมไม่มีเจตนาที่พี่น้องถูกจับกัน แต่ก็อยากฝากพี่น้องอยู่นะตอนนี้มีคนที่เขากล้าหาญแทนพวกเรานะ พวกเด็กนักเรียนที่ต้องไปนั่งอยู่ในคุกนะ เริ่มเห็นได้ยังครับ ว่าเด็กพวกนี้อาจจะพูดถูกอะ ว่าพวกเขาไม่มีอนาคต แต่ สำคัญกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะครับ เพราะพวกเราตอนนี้ก็เริ่มไม่มีอนาคตแล้ว คุณทอมไม่กลัวเหรอพูดอย่างเงี้ย เขาจะมาเล่นคุณทอมอ่ะ ผมกลัวไม่มีกินครับขนาดผมเป็นคนมีกินนะ แต่ผมไม่ได้กลัวแทนตัวผมเองหรอกครับผมกลัว เกี่ยวกับอนาคตของเยาวชนเรา ที่จะไม่อาหารสมบูรณ์แบบจะได้ไม่ไปเรียนหนังสือ ผมเป็นห่วงครับพ่อแม่ ที่ต้องซื้อรองเท้าซื้อหนังสือ ซื้อเสื้อผ้าให้เด็กๆ ผมเป็นห่วงครับ ว่าสถาบันครอบครัวของประเทศไทยต้องแตกกัน เพราะไม่มีเงินจ่ายน่องจ่ายหนี้กัน ผมเป็นห่วงครับคนที่เขาจะโดนมอเตอร์ไซค์ถูกลิบ ผมเป็นห่วงครับ ที่บ้านจะถูกยึด ผมเป็นห่วงครับที่คนไทยต้องมีคนโทรมาทวงหนี้กันทุกวัน รัฐมนตรีที่ประชุมกันเนี่ยที่อนุมัติเรื่องเครื่องบินออกมาเนี่ยเป็นห่วงเรื่องพวกนี้ไหมครับ เวลาคุณดื่มไวน์แพง คุณกินอาหารดี คุณมีบริวารเต็มไปหมดคุกเข่าให้เนี่ย คุณเป็นห่วง คุณเห็นน้ำตาของประชาชนไหมครับ ที่เขาไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ผมไม่ได้เป็นนักการเมืองนะผมไม่มีอำนาจที่จะไปเปลี่ยนอะไรหรอก หลายคนก็ถามผมว่าบ่นทำไม เพราะผมอยากให้คนไทยเห็นครับว่ามันไม่รอดแล้ว ผมอยากให้ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยที่ เราต้องอยู่กับเขาไป2 ปีนะ เริ่มพิจารณาคณะทำงานแล้ว อำนาจเบ็ดเสร็จอยู่กับคุณนะปืนทุกกระบอกอยู่กับคุณ ลูกกระสุนทุกนัดอยู่กับคุณ ตำรวจทุกคนอยู่กับคุณกฎหมายก็อยู่กับคุณ แต่ทำไมคุณไม่อยู่กับพวกเราบ้างอะ คุณประยุทธ์สัญญาผมนะ สัญญาเด็กอายุ4 ขวบสัญญาเด็กอายุ7 ขวบสัญญาพ่อแม่ที่ตอนนี้กำลังหาทางออก ในทิศทางที่มีคนหลายคนมาเชื่อคิดฆ่าตัวตายกันแล้ว ว่าคุณจะนำความสุขกลับมาให้ประเทศไทย แต่วันนี้คุณนำแต่ความสุขกลับมาให้กับ คนที่สนิทกับคุณ คนที่เป็นทายาทคุณคนที่เป็นรัฐมนตรีคุณ ขอร้องครับท่านนายก ขอร้องครับ รีบโทรศัพท์ไปหาท่านจุรินทร์เลยแล้วบอกว่าให้จุรินทร์ ถ้ามึงคิดได้แค่นี้นะ ออกเถอะ ออกเถอะ หรือหาคนในพรรคที่เก่งกว่านี้ได้ไหม นะ ออกมาแถลงข่าวครับว่า ในฐานะผมเป็นนายก ผมจะระงับการซื้ออาวุธให้ทหารก่อน ออกมาบอกครอบครัวตัวเอง ว่าให้ทำธุรกิจอะไรเนี่ยนะ ไม่ต้องให้คนไทยเขารู้ก็ได้ นะไม่ต้องมาอวดความรวยกันหรอกหลานลูกพี่น้องพอ นะ กลุ่มคุณเคยชอบด่าท่านทักษิณว่า เอ้ยแต่ให้กับครอบครัว แต่แหมข่าวมันออกมาน้องชายคุณหลานคุณ ท่านประยุทธ์ครับขอร้องเหรอครับ สำนึกนิดเดียวได้ไหมครับ คนที่บอกท่านว่าทุกอย่างมันดีหมดเนี่ย ก็คือคนที่ได้ผลประโยชน์จากท่านกลุ่มน้อย แต่ผมจะบอกเลยครับท่าน ตอนนี้เร็วมากครับ สถานการณ์ทุกอย่างแย่มาก แย่มากๆนี่ก็ความจริงจากคนไทยคนหนึ่งครับ ผมขอพูดแทน ประชาชนที่พรุ่งนี้เขาไม่รู้เลย ว่าแสงสว่างของชีวิตเขาจะมาจากไหน คนไทยครับผมขออย่างเดียวนะเมื่อประท้วงไม่ได้ เห็นนักการเมือง เห็นข้าราชการ คนไหนไปลั้นหลาไปกินดีไปอะไรดีนะถ่ายรูปมา ส่งมาให้ผมผมสัญญาผมจะไม่รู้เลยว่ามาจากคุณแต่ผมจะแฉทุกคนให้เห็นให้หมด ว่าพวกนี้ไม่ได้รักเราเลย แต่รักตัวเอง Good night นะครับ ขอให้ทุกคนพยายามนอนให้หลับนะ สำหรับผมวันนี้ผมไม่แน่ใจผมจะนอนหลับหรือเปล่า ด้วยความที่ผมอดสงสาร ประเทศชาติไม่ได้ ผมอดสงสารอนาคตของประเทศไทยไม่ได้ ผมอดสงสารพ่อแม่คืนนี้ ที่พรุ่งนี้ไม่รู้ ว่าจะนำมื้อหน้ามาให้ลูกได้ยังไง ขอโทษนะครับที่ต้องออกมาบ่นวันนี้นะขอโทษครับ แต่มันมาจากใจผมครับที่ผมเป็นห่วงเป็นใยทุกคนจริงๆสวัสดีครับ